สวัสดีครับ เรามาเล่นกับเกม Water Park Simulator กันต่อนะครับ ที่ผม อาจจะไม่ต่อเนื่องนะ พอดีผมกดผิดไปลบ save ทำให้ผมต้องเล่นใหม่ อาจจะไม่เหมือนใน part ที่แล้วแต่ผมจะแก้ตัวนะกะว่าคิดว่าใน part นี้น่าจะดีกว่าเดิม เพราะว่าผม เผลอไปกดลบ save เลยต้องเล่นใหม่ โอเคกันมาต่อกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวนเลย แล้วค่อยไปอัพ ไอ้ research งั้นไปอัพ research ก่อนละกันปะ ดูซิเราจะอัพอะไรบ้าง เราจะอัพอันนี้ อันนี้ ส่วน park เราอัพอันนี้ก่อน อ๋อ จะได้จ้างคนได้ เดี๋ยวไว้จ้างนะ แล้วก็มันนั้นเก็บไว้ก่อน อันนี้อัพอะไรไม่ได้ โอเค งั้นไว้แค่นี้แหละ อ่ะ เราอัพอะไร มันมีนี้แต่ว่ายังไม่ใช้ มีอันนี้ เดี๋ยวก่อน โอเค เราต้องเอา ปืน มีปืนแล้ว เฮ้ย มีตัว มันมีคนแอบมาเล่นว่ะ เฮ้ย แอบมาเล่นได้ไงเนี่ย เอ๊ะ แหม คนเขาก็ต่อคิว เล่นฟรี น้องเอาไปเลย 4-6 ชั่วโมง อ่ะ เอาไปคนแรก เอาเข้าไปสิ ยืนงงอะไรล่ะ ยืนงง 4 ชั่วโมง โอเค อ่ะ เอาไปต่อครับ ขายต่อกันไป อ่ะ ยืน อย่ามามองหน้านานเนี่ย โอเค เป็นอดัลต่อนะครับ ขายต่อครับ ขายอย่างต่อเนื่องนะครับผม ขายเข้าไปครับ เดี๋ยวนะ เราก็ต้อง4 ชั่วโมงใช่ไหม ก็เป็น senior มี slide pass ด้วย โอเค เขาบอกให้เราทำอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราลองดู อ่ะ เข้าไป เดี๋ยวว่ากัน คือยืนขายตัวแขนขาแข็งเลย อันนี้ไม่ได้ เอาใหม่ โอเค อันนี้ถูกแล้ว โอเค เข้าไปสิ ยืนงงเลย เฮ้ย ยืนงงอีก ยังอีก ยังยืนงง ยังยืนงง แม่ ยืนงง เข้าไป 6 เฮ้ย 8 เลยเหรอ เล่น8 ชั่วโมง โอ้พี่ แม่งยอดมนุษย์ว่ะ เดี๋ยวไปจับคนผิดก่อน เปิดมายิงอะไรเนี่ย ยิงจิ้ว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  เดี๋ยวนะ ใครแอบเล่นไม่มีบัตรนะ ยิง ตาแตกนะ ใครมีบัตรผมยิงตาแตกนะ ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว โอ้โห เย็น สดชื่น นึกว่าสงกรานต์ แหม ยิงปิ้วปิ้ว โอเค เราหมดแต่ยิงเล่น อ่ะ 6 ชั่วโมง เป็นทีนะ เอาเข้าไป เอาไปเลยพี่ เอาไปเลยไอ้น้องชาย จัดไป เอามายืนเข้าไปอ่ะ ยืนงง เดี๋ยวตีเลยนะ ยืนงง ยืนงง โอเค 4 ชั่วโมง เป็น senior อะ เอาไปเลยพี่ ยืนงง ยืนงง 4 ชั่วโมง อ่ะเดี๋ยวแล้วก็มี side pass ด้วย โอเค โอ้ เฮ้ยจิ้วจิ้ว เอาอะไร6 ชั่วโมงเป็น senior มี side pass นะครับผม เอาไปเลย อุ้ย เราก็โหดเกิน ผลักเข้าไป นั่นแหละสุดยอด ถูพื้นรอแล้วกัน โอ้ยยิงผิดปิ้วปิ้วสกปรกอีสกปรกยิงยิง ใครไม่มีบัตรนะ ใครไม่มี wristband นะ ไอ้นี่มันเนียนว่ะ เนียนเหรอจ้าเนียนเนียนเนียนแน่เนียนแอบเล่นฟรีนะมึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแอบเล่นฟรี แอบเล่นฟรี แม่แอบเล่นฟรี โอ้ ยิงให้สดชื่นจะได้ไม่ร้อน ยิงมา โอ้ยิงสดชื่น ยิงมา โอ้ยิงสดชื่น โอเคทิ้งขยะระหว่างนี้เราก็ เหมือนมีคนซื้อตั๋วเลยว่ะแป๊บหนึ่ง ไปอ๋อใช่ใช่แน่1 คน 4 ชั่วโมง ดาวพาร์ทเอาไปเลย เอาไปเลยเจ๊ เราต้องทิ้งขยะอีกโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง โอเค ยิง ยิงยิง โอ้ยิงยิงเข้าไปยิง ยิงสดชื่นโอ้ตาบอด ยังยืนอีก ทิ้งขยะกันแล้วกันนะครับผมทำทุกอย่างครับ แล้วห่วงยางไปไหน โอ้โหตายแล้วห่วงยางอยู่แค่นี้ เดี๋ยวถูพื้นรอ มันมีตัวเชื้อโรคไหม กลิ่นตัวเหม็น หายไปไหนเนี่ยไอตัวกลิ่นตัวเหม็นเนี่ย เอาเป็นลมเลยวะ เฮ้ย เดี๋ยวไปดูที่มีคนซื้อตั๋วไหม ไม่มีโอเค ทิ้งขยะก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะ พวกกลิ่นตัวเหม็นมันไปไหนเหม็นเปรี้ยวเนี่ย มีตัวไหนเนียนไหม มีตัวไหนเนียนไหม ไม่ใส่วิดแบนนะพ่อยิงไส้แตกเลย ตายละ ตัวเหม็นมันหายไปไหนหมดเนี่ย เศร้าเลย โอเคไม่เป็นไรฮะตัวเหม็นหายก็ เราก็ซ่อมต่อไปแล้ว เดี๋ยวดูก่อน เอาผลักเขาลงน้ำไม่ลงกลัวอะไรล่ะ โอเคเราก็ซ่อมต่อไป ไม่เป็นไรเราก็ซ่อมไปไม่เป็นไร ซ่อม เฮ้ย เอายาก่อน ยาปฐมพยาบาล สระแตกเลยเหรอ <laughs> เล่นกันสระแตกอ่ะเป็นยังไงวะสระแตกอ่ะเอ้ย ผีอยู่นะเนี่ยเอาถู โอ้ขึ้นไปก่อน ลูกค้าพึบเลยวะ <laughs> วิ่งไม่ทันเป็นทีน โอเคครับอ่ะนี่ครับ เดินเข้าไปครับเดินเดินครับยังนิ่งอีกยังนิ่งอีก โอเคครับขอบคุณครับ4 ชั่วโมงอะเดา ถูกแล้วนี่หว่าแม่นึกว่าผิด เอาไปครับ ห่วงยางก็อยู่ตรงนี้เองนะอยู่กับตา โอ้ลื่น ปวดหัวเลย ถูจนหน้าพี่ยู่เลย <laughs> เดี๋ยวขอไป ดูนี่มีแอบปลอมป่ะมีคนปลอมไหม เช็คกันเช็คกัน เช็คกัน ใส่ wristband ทุกตัวป่ะ โอเคใส่ wristband เดี๋ยวไปเพิ่งขออัพก่อน อัพพู แล้วก็ อัพเป็นถังขยะใหญ่ โอเค อัพไปอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ตัว6 ชั่วโมงอเดานะครับพี่เอาไปเลย โอ้โห โยนไป อุ้ย เดี๋ยวผมต้องหาอะไรทำเพิ่มแหละ มาดูทรงมันต้องทำเพิ่มเยอะอะ เดี๋ยวนะ รอเคลียร์ day วันนี้ก่อนละกันถ้างั้น เดี๋ยวเคลียร์ day แล้วอัพเพิ่ม คนสกปรกมันไปไหนหมดเนี่ย ไอ้วันที่แบบ ต้องสกปรกสกปรกไม่อยู่ไอ้วันไม่สกปรกไม่อยู่งง เศร้า เศร้านะแอบงง แปลกๆดี แปลกเนาะแบบตอนสกปรกสกปรกแม่งไม่อยู่ <laughs> เศร้าเดี๋ยวก่อน ต้องรออีก3คนเนาะ อีก2คน เดี๋ยวลองก้มๆเงยๆก่อนแล้วกันนะถ้างั้น ในระหว่างนี้ก็ โอเค เดี๋ยวลองดูดิ โอ้ยังมีคนมาอีกว่ะ โอเคเอาไปครับไปขายครับขาย โอ้โห นี่ service อะไร ก็ช้าหน่อยไม่ได้เหรอโอ้ แล้วขวางคนอื่นเขาอีกเกมแม่ง bug จริง โวยวายก็ไม่ไป เป็นวิญญาณหลอนเขาอีก โอเคไม่เป็นไรพี่ก็หลอนอยู่ตรงนั้นแล้วกันนะผมไม่ว่าพี่หรอกอ่ะยืนต่อไป เอาไปครับ เอา ก็ขายตั๋วอยู่ไหมล่ะแม่มีคนเดียวเนาะ ทำไงขายคนเดียวเนาะ <laughs> ทำทุกอย่างรับจบอ่ะ มันจะดีไปกว่านี้ได้ยังไงเนาะ <laughs> ทำคนเดียวทุกอย่างแหม่ one service อ่ะ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยทำคนเดียวเดี๋ยวหาลูกน้องเพิ่มดีกว่า ซ่อมใช้ไล่ซ่อมไป แต่คิดว่าเดี๋ยวต้อง อาจจะต้องอัพสระเดี๋ยวอัพเป็นอันนี้ ราคาพอกันเลย เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ เปลี่ยนมาเป็นอันนี้หนึ่งดีกว่าเอาเป็นสไลเดอร์ เดี๋ยวรอปิดสระก่อน ซ่อมไปพลางๆนะครับตอนนี้ ระหว่างที่ไม่น่าจะมีลูกค้าละ โอ้ถู โอ้โหถูแล้วลงน้ำกันไปเลยแหม่นี่ว่าปลาทองนึกว่าปลาไหลลงไปเลย <laughs> นี่ไหลลงไปเลยนะ ดีนะ เอาสไลด์ โอเควันนี้มันเทนลบไป117ถือว่าโอเคนะปลาอยู่1ดาว ซ่อมกันเดี๋ยวค่อยรื้อ ตื่นกลับบ้านแม่ไม่กลับอีกอ้าวกูจะซ่อมแน่ นี่ คอยจะซ่อมเนาะ ไม่กลับอีก ซ่อมกัน ตัวเหม็นแม่งหายไปไหนวะเนี่ย เราทุบนี่กันเลย เราต้องการเคลียร์พื้นที่สระใหม่ สระใหม่อลังการกว่าเดิมโอ้โหระเบิดเลยวะ เอานี้ไปด้วยเกะกะ ทำลาย สระใหม่จงมา โอ้โห สระใหม่อลังการว่ะ เดี๋ยว สระใหม่เอ้า โอเค โอ้ติดบันไดแล้วนะ เดี๋ยวเอาใหม่ จัดใหม่กันวางฝากไว้ก่อน โอเค ติดอีกเหรอ อ๋อ ติดอีก โอ้ติดว่ะ วางยังไงให้ไม่ติดนี้ อ๋อผม ติดเดี๋ยวดี อ่ะ โอเค โอเค แล้วก็เพิ่มสไลเดอร์ อันกระจิ๋วโอเค ป่ะสระหนึ่งเอามาอันนึงก่อนแล้วกันเงิน โอเค โอเคอัพละ โอ้สระหรูขึ้นเยอะเลยว่ะ ตรงกลางเดี๋ยวเปลี่ยนอะไรได้อีก โอเคหนึ่งอัน ป่าสร้างลูกโอะ นี่อะไรอีก เทียบน้ำใหม่สินะ โอเคหนึ่งอัน เดี๋ยวนะต้องขยับ เราต้องสร้างทีละอันเนาะ โอเค ป่ะ สร้างอันใหม่ไม่ใช่คนมันใช้แต่อันใหม่นะ โอเค ซ่อมกันซ่อม ซ่อมกัน ซ่อมแล้วเว้ย โอเค สระใหม่มีสไลเดอร์มีครบ เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน โยนนี่ก่อน สระใหม่มันดีอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวอัพอะไรเพิ่มเดี๋ยวดูดิ เราต้องอัพ ทิปดีกว่าอัพทิปก่อนแล้วกัน โอเค กลับได้ละไปกลับ ไปนอนพักผ่อนกันดีกว่า สระใหม่สวยเดิมใช้ไรกว่าเดิม โอเค เราไปเก็บขยะเราเปิดเลยแล้วกันเปิดเลยเราไปเก็บขยะก่อนระหว่างนี้ สระใหม่ ความดีเราต้องเก็บขยะก่อนเดี๋ยวสระนี้ค่อยทุบ ได้ตังค์มาทุบขยายสระใหม่ โอเคลูกค้ามายังจ๊ะ ไปแจกลูกค้าซะหน่อย ลูกค้าครับผมให้ครับ เอาไปอีกใบก็ได้ลูกค้าแม่มันเลิศจริงๆสวัสดีครับ เสียงแง่ไปหน่อยนะครับ รับไปเลยครับนี่สระใหม่ผมเพิ่งบิวสระเมื่อวานนี่เอง โอ้โหบิวสระใหม่ลูกค้าพึบเลยเว้ยสไลเดอร์ไม่ต้องเดี๋ยวรอลูกค้าตัวเหม็นก่อน <laughs> โอ้ลูกค้าแถวยาวมาก เพนนีเอาอะไรนะ4 ชั่วโมงโอเค ได้ครับ6 ชั่วโมงเป็นอดัลนะครับอ่ะเอาไปเจ๊4 ชั่วโมงซีเนียเอาไป แถวมันก็ยาวจริงๆนะส่วนน้ำเราเนี่ย เฮ้ยเห็นคนตัวเหม็นไม่ได้เว้ยฉีดจิ้วจิ้ว เห็นตัวเหม็นไม่ได้เลย แอบกูเห็นมึงนะโกงแอบเล่น แน่เนียน เราเห็นนะเรามีตาดีนะเราเห็นนะ เราเห็นนะ ว่าไงครับเอายืนนิ่งอีกผมก็กดไม่ถูกนะพี่พี่ยืนนิ่งไม่บอกจุดประสงค์พี่ โอเค4 ชั่วโมงซีเนีย จัดไปพี่ ปิ้วปิ้วโอ้โหตาบอดเลย อ๋อขายเลมอนได้ด้วยอุ้ยตาบอดเลยอุ้ยไม่ได้ขอโทษไม่ตั้งใจ โอ้ สวนน้ำ มีลูกค้าเหรอเนี่ย สวัสดีครับรับอะไรดีครับผมเอาไป มีบางคนมันออกไปแล้วเข้ามาใหม่ด้วย6 ชั่วโมงอดัลอ่ะเอาไปพี่ จัดไปครับพี่ เอาอะไร6 ชั่วโมงทีนเอาไปเลยลูกพี่ โอ้โหแน่น เฮ้ย ลูกค้าลื่น กับน้ำไม่พอเนี่ย จะต้องเปลี่ยนสาละ เดี๋ยวนะ โอ้ นึกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ ทุบเอ้ยไม่ใช่ทุบซ่อม เดี๋ยวอาจจะต้องจ้างแต่ว่ายังพอดูแลเองได้อยู่ ไม้กระดกมันดีว่ะ อุ้ยลื่น ลื่นจากไหนเนี่ย เอามีคนจมน้ำ โอ้ตายแล้ว อีกล้วย ไม่มีลูกค้าเก็บขยะก่อนแล้วกันนะครับ ขยะ กล้วยต้นเหตุ โอ้ เอาถุงลงน้ำกันได้ด้วยเหรอเนี่ย โอเค เฮ้ยโอเคนะอย่างนี้ โอเคซ่อม ซ่อมไปก่อน เอ้า สระพังเลยเหรอโอ้โหมึงเถื่อนจังวะ เล่นกันสระพังเลย โอเคมีเหตุการณ์อะไรผิดปกติไหมไหนขอเช็คซิ แบนมีไหม มิสแบนมี ค้าไม่มี อีนี่เนียนออกไป เนียนกริปเลยนะ เนียนเลยนะ แม่เห็น สระสวยไม่ได้เลย โอ้ย ถูก่อน แต่คิดว่าต้อง ทำไอ้นี่ใหม่อ่ะ โอเคซ่อมกัน โอเค ไม่ยากไม่ยาก มีคนซื้อตั๋วอีกแล้วอ่ะเดี๋ยว ขยะไปทิ้งกัน เดี๋ยวทำทีละอย่าง ดีครับ4 ชั่วโมง เดี๋ยวเอาไป เลย อันนี้โยนเก็บไว้ตรงนี้กัน ขยะเพิ่มเลยว่ะ ไปว่ายน้ำกับลูกค้าละ ไม่มีใช่ไหมใช่เง้อละ ใช่เง้อแล้วไม่มี โอเคใช่เง้อแล้วไม่มี ถูตรงนี้กันถูถู ถู โอเคถูถู นอนอาบแดดกันเพลินเลยนะพวกเธอท่านเธอท่านหลานเธอ ไปเราต้องอัพเพิ่ม อัพนี่ไปแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยอัพนี่ เดี๋ยวอันนี้ค่อยมาอัพใน part หน้าแล้วกันทยอยทยอยอัพไป โอเคลูกค้าใหม่แล้วอะขยะเหม็นนี่ โอเค เดี๋ยวมาครับโอ้โหลูกค้าพึบเลยว่ะ4 ชั่วโมง จัดไปครับ โอเค เอาเดินสิครับพ่อหนุ่ม คนเขารออยู่6 ชั่วโมงอะเดา 6 ชั่วโมงเดินไป 4 ชั่วโมงอันเดา
Yeah.
โอเคครับ ในส่วนของ part นี้ก็จะประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวไงฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายต่อใน part หน้านะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ PK_JIM PK_JIM นะครับ ฝากติดตามด้วย ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวมาติดต่อ เอ้ย เดี๋ยวมาติดตามใน part หน้า สวัสดีครับ